สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับมื้อนี้หมอรวย มีแนวทางดีๆมาแบ่งปันคือเก่าเด้อนะครับ พอดี มื้อนี้นะครับช่างคมนะครับ เพิ่นฝันดีพี่น้องโทรมาหาหมอรวยนะครับ โทรแล้วก็มาเล่าความฝันให้ฟังนะครับ ว่า เพิ่นฝันดีนะครับ ฝันได้เป็นตัวเลข ฝัน เกี่ยวกับ หม่องเฮ็ดงานเนาะนะครับ เป็น เลข บ้านนะครับหรือเลขรหัสของร้านนะครับ แล้วก็ภรรยาก็มาฝัน เกี่ยวกันนะครับ ฝันตัวเดียวกันอีกนะครับ ภรรยาของช่างคมนี่ก็เลยตัวเดียวกันอีก เรียกว่าฝันดีคักนะครับ แต่ว่าก็มี แนวทางของเพื่อนบ้านมาฝากนำเด้อนะครับ พอดี ตัวเพิ่นเองนี่ฝันเกี่ยว กับรถยนต์นะครับ อีกฝันหนึ่ง เป็นรถยนต์ของทะเบียนรถลาวนะครับ เพิ่นเลยว่าจะลอง เล่น เพื่อนบ้านแรกนี้นะครับ ก็เลยว่าเอามาแบ่งปันพี่น้อง FC นำเทิงรัฐบาลไทยเทิง เลขเพื่อนบ้านฝั่งลาวเนาะนะครับหากพี่น้องมักนำก็ลองไปติดตามรับชม สำหรับ ความฝันของช่างคมนะครับหมอรวยได้อัดคลิป ไว้นะครับ เพื่อพี่น้องได้ ฟังบทสัมภาษณ์วางหมอรวยกับช่างคมนะครับ เอาลองไปชมกันเลยครับสวัสดีครับช่างคมครับ
สวัสดีครับ สวีดัสสวัสดีครับ
โอ้นะครับวันนี้ช่างคมเพิ่งจะว่างเด้อนะครับ
โอ้กำลังเก็บหมูอยู่ไหม
เด้ทำงานบ่
สิพร้อมขาย เออกำลังหมู
ช่างคมเฮ็ดหยังขายล่ะเฮ็ดหยังขาย
นี่ล่ะอันพวกคอหมูย่างพวกคอหมูแล้วก็เกี่ยวกับมังอยู่เห็นบ่
ว้าย
โอเคกำลังแล่
สงกรานต์มาเฮ็ดซูซิมเลยเด้อสงกรานต์น่ะ
เดี๋ยวขันว่างที่ในเชฟหรอกแต่ว่าญาติมาว่างว่าช่วง
เอาคนกิโล ว่าจับคนกิโล
เอามาสองปุ๋ยกักหนึ่ง
สองศูนย์กักหนึ่งเอ
โอ้ยเป็นจะได้มาบ่ล่ะสงกรานต์เป็นแต่ FC ได้เลขนำบ่ล่ะ
บ้านนี้ต่างกัน
เพราะว่าไอ้สงกรานต์ก็สิแม่ก็สิเฮ็ดบุญบ้านนะบุญ
โอ้โอ้โอ้อาจจะบ่ว่างเนาะ
สิได้ไปอยู่ดอก
เออเออไปก็สิได้หา FC ได้โชคนำมันดอก เอามื้อนี้
แต่ว่าเมื่อคืน ฝันแปลกๆว่าฝันว่ารถประเทศลาวมาจอดอยู่ในบ้านเลยไหม
เด้ รถใต้เลี้ยงบ่
รถป้ายเหลืองแล้วรถประเทศลาวมาจอดอยู่ในบ้านเนี่ยเนาะ
จอดหน้าห้องช่างคมนี่บ่
จอดอยู่ในบ้านบริเวณบ้านเขาเนี่ยเหรอ
โอ้ในฝันเนาะ
แม่น
อืม
อันบัดนี้ก็เลยย่างไปเบิ่งหมายเลขทะเบียนมันเป็น หมายเลข17บ่
อืม ตัวเดียวเท่านั้นน่ะ
ก็เลยกัน แม่น จำได้แต่เลขท้ายมัน17แม่นเลขข้างนอกจำบ่ค่อยได้มันเป็นป้ายทะเบียนงอๆบุ่มๆแหม
เออเออ
แต่ว่ามันเป็นตัวหนังสือลาวน่ะ
อ่า
ป้ายเหลืองก็เลยอยากให้
แบ่งปันเนาะแบ่งปัน FC เนาะ
แม่นก็เล่นโทรบอกเจ้าเบิ่งนี่เด้
เออให้ FC เพิ่น
ก็จะเสียหลายก็จะเสียหลายเด้อสิเนาะ
<laughs> เอาครับ หาพี่น้อง FC อยากไปเที่ยวลาวเนาะมื้อเช้าดอกห้ามมื้อแลงเนี่ย
เออจะ5 บาท 10 บาทก็ว่านไป จะมาทุ่มหลาย
ครับผมโอ้ก็ขอบคุณสังคมหลายแบ่งปันเนาะฝันดีก็บ่ลืมขึ้นฮอด FC ก็ทักหลายคนอยู่อยากให้ตามสังคมอยู่
โอเค
มานั่ง
เลขง่ายก็
เออ
เลขง่ายก็ไอ้
ฝันไหนบ่มีเลขไงบ่
รัฐบาลใหญ่ก็190เด้อสิซื้อ190
เจ้ฝันว่าไหนบ่บอกคนฝันให้ฟังหน่อยเจ้
ก็ฝันว่าหมองขายของมันหมองขายของมันเป็นซีเจนบ่
อ่า
ซีเจแล้วว่าเขาเลือกซีเจออกก่อนนะอ้าวเขาเลือกซีเจออกกันได้มันเนี่ยพอดีไปย่างไปเบิ่งป้ายซีเจมันเป็น1190แม่
โอ้1190
บัดนี้ คนไหนออกล่ะไปฝันว่าไอ้มีหมู่มาบอกว่าไอ้คนหูจักขายรถเอาเด้อพะนะว่า ขายรถแล้วพะนะบัดนี้หมายเลขคนขนาดมัน90หรือ09นี่ล่ะ
โอ้
แม่นมันก็เลยตรงกันก็เลยอันนั้นเบิ่ง
ตรงกับเลขซีเกเนาะ
แม่นเขากับเลขซีเจว่าเขาลือซีเจออกกันเนาะ
ครับผม
ลือซีเจออกหมายเลขซีเจมัน1190เออ
ครับ
โอเคกันนั่งก็แค่ได้พอดีเขาก็ส่งน้ำแข็งเลยไหม
เออเอาสละเอาตำนี่ตัดเดี๋ยวต้องหลังไม้เด้อคุยกันหลังไม้ทีนึง
โอเคโอเค
ครับขอบคุณสังคมหลายที่แบ่งปันในทางดีให้พี่น้อง FC ชมหมานำเด้อทั้งไทยทั้งลาวหมดเนี่ยครับขอบคุณสังคมหลายๆครับ สวัสดีครับ เอาครับก็สัมภาษณ์ได้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องพอดีเขาจะมาส่งน้ำแข็งสังคมเนาะเพิ่นไปต้องไปทำงานเพิ่นต่อนะครับก็ได้เดินทางมาฝากแล้วเด้อนะก็จบไปแล้วนะครับ ระหว่างหมารวยกับสังคมที่คุยกันเรื่องแนวทางของเพิ่นนะครับ มีสองแนวทาง คือแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ คือตัวเพิ่นนี่ฝันนะครับ ฝันว่าไปเห็นซีเกนะครับของเพิ่นไปขาย กินส่วนหมูนะครับ คือข้อหมูย่างนะครับ เขาลือออกนะครับ ระหว่างสั้นนะครับเพิ่นตื่นพอเพิ่นตื่นเพิ่นจำได้เพิ่นก็มีโอกาสไปเพิ่นก็ไปส่องดูนะครับ ว่ารหัสร้านคือตัวใดนะครับ รหัสร้านก็คือ1190นะครับ เป็นแนวทางของสังคมเนาะนะครับให้ธรรมดา90เนาะก็ซื้อ60นำเด้อพี่น้องซื้อเลขบ่กลับตับแตกนะครับ อาจจะเป็น11ก็ได้คือกันนะครับสำหรับเลข CJ เนาะนะครับ ก็มีเอฟซีโทรมานะครับ มาตามเรื่องเลขหลวงตาอ้วนนะครับ หลวงตาอ้วนก็มาตรงกันกับเลขช่างคมในคลิปนี้แท้เนาะนะครับ หลวงตาอ้วนก็ให้มา 90 ตัวเดียวนะครับ เพิ่นก็บอกว่ากลับหัวนำแน่นะครับ ก็เป็น 60 นะครับ ก็มาตรงบังเอิญนะครับ โดยตรงกับช่างคมโดยบังเอิญนะครับเนาะ ก็พอดีกำลังถ่ายคลิป เอฟซีเพิ่นก็โทรมาล่ะนะครับ ก็เลยได้รับโทรศัพท์นะครับ ก็เลยมาถ่ายต่อนะครับ เลขก็ตรงกันนะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับ มักก็ซื้อนะครับ บ่มักก็ผ่าน แต่ว่าช่างคมนะครับ เพิ่นก็ฝันว่ามีรถมาจอดอยู่หอเพิ่นนะครับ เป็นเลขรถป้ายเหลือง เป็นเลขรถลาวนะครับ เลขรถลาวนี่ที่เพิ่นเห็นชัดคือ 17 เด้อนะครับ 17 แต่ว่าตัวหน้าบ่เห็น จำบ่ได้นะครับ เพิ่นว่าจำได้แต่เลขท้าย 17 ป้ายเหลืองเป็นป้ายบีบีจักหน่อยเนาะ เพิ่นว่านะครับ ก็เลยมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ ว่าถ้าพี่น้องอยากไปเที่ยวลาวเย็นนี้เนาะ ไปเที่ยวฝั่งลาวนำหมอรวยบ่นะครับ ถ้าไปเที่ยวก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ สำหรับเลข 17 ช่างคมให้มานะครับ ก็มีสองตัวเลขนะครับเนาะ ก็เทิงเลขไทยเลขลาวนะครับ ให้ดีๆนะครับ ก็ตัดได้นำแน่ก็คือตัด 11 19 นะครับ 11 19 90 60 เนาะนะครับ สำหรับเลขช่างคมนะครับ ก็ลองเบิ่งเนาะ หมอรวยไปตัดให้เด้อนะครับ ก็ลองตัดเอานะครับ ซื้อ 91 ก็ได้ ซื้อ 90 ก็ได้นะครับ หรือจะไปซื้อ 60 นำก็ยิ่งดีนะครับ มันจะได้บ่พลาดเนาะนะครับ ก็มีหลายคนอยู่นะครับ ที่ให้มาสำหรับเลข 90 นะครับ แต่ว่าพระอาจารย์อ้วนที่เพิ่นให้ 00 งวดก่อนก็มาตรงกันกับช่างคมเนาะนะครับ ก็เป็นแนวทางที่หมอรวยนำเสนอในงวดนี้ก็พี่น้องทั้งไกลทั้งไกลทั้งต่างประเทศนะครับ ก็ลองเบิ่งนะ ผู้สำหรับมักเลขช่างคมเนาะ ก็มีเอฟซีเพิ่นทักมาหลายเทื่ออยู่ ตามช่างคมให้แน่นะครับ ส่วนใหญ่เพิ่นก็ยากนำชำแหละหมู เตรียมอิหยังหลายๆอย่าง หมอรวยก็บ่อยากไปกวนเพิ่นเนาะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็โทรมาหาเองนะครับ ก็เลยได้เอามาแบ่งปันแนวทางของเพิ่นสู่พี่สู่น้องสู่เอฟซีรับชมนะครับเนาะ ก็ฝากไว้นะครับ สำหรับเลขไทยกับเลขลาวมื้อแลงเนาะครับ ในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ก็เลข 17 ตัวเดียว ผู้ใดได้รับชมแล้วก็อยากลองเสี่ยงเบิ่ง ก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ สำหรับเลข 17 เนาะนะครับ ส่วนรัฐบาลไทยนี่ก็ 1190 นี่แหละนะครับ ตามนี้เด้อนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ให้หมอรวยเด้อนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ มีตัวใดดีๆ ตัวใดเด็ด หรือเลขไหนน่าสนใจสำหรับผู้เล่นเว็บพนันนะครับ หมอรวยก็จะพยายามเอามาลงให้เป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับตรงวันรัฐบาลไทยนะครับ หรือเพื่อนบ้านเนาะนะครับ ทางเพื่อนบ้านทางฝั่งลาวตรงกันก็หามาเสนอให้กันนะครับ สำหรับเลขเพื่อนบ้าน ก็โชคๆ มั่นๆ สุขๆ สุขคน สวัสดีครับ